อันจองมาแล้วมาแล้ว อ้ายอุ๋ยบ่าวอุดรมาอีกแล้วครับท่าน ก่อนที่เราจะเล่าเรื่องอะไรต่อไป เราก็กราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีอีหล่า แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง และแฟนคลับ FC อีหล่าน้อยป๋อมแป๋ม และแฟนคลับ FC ทุกๆ คนในองค์กรนะครับ นะครับเด้อ จากคอมเมนต์นี้ พยายามที่จะบอกว่ามีคนพยายามที่จะปั่นน้องฟ้าใส เพื่อที่จะออกมาจากกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเด้อ คืออย่างนี้ครับ ก่อนที่เจ้าจะมาอ่าน จะมาคอมเมนต์แบบนี้ เจ้าไปดูคอมเมนต์นี้ก่อนนะครับเด้อ จากคอมเมนต์นี้ไปเป็นต้นไป เจ้าค่อยๆ อ่านคอมเมนต์นี้นะครับเด้อ เขามีคอมเมนต์อะไรบ้าง แล้วเขาสนับสนุนน้องฟ้าใส แล้วใครเป็นคนกลุ่ม FC ท่านไหนเป็นคนสนับสนุนน้องฟ้าใสนะครับเด้อ โอเคครับ ดูอ่านไปตามข้อความไปเลย มา เราจะมาพูดกันต่อ คือทำไมหลายๆ คนถึงเอ็นดูศิลปิน เอ็นดูนิวเจน ก็เพราะนิวเจนทุกคนที่เข้ามาเขาผ่านการกลั่นกรองจากบอสโจ ยมนินทร์ นามวงศาทุกคน ผ่านมือผ่านสายตาเพิ่นเบิด ผ่านทุกอย่าง ผ่านสายตา ผลงานทุกอย่างที่ศิลปินหลายๆ คนเขามี ผ่านหูผ่านตา หรือผ่านผู้นำองค์กรทุกคน เพิ่นเห็นแล้ว เพิ่นมองเห็นแล้ว เด็กคนไหนมีแวว มีแวว มีแวว เขาเห็นผ่านเพิ่นมา เพิ่นก็เลยไปจับมารวมกัน นั่นแสดงว่าเด็กทุกคนที่เข้ามาในองค์กร มีความสามารถล้วนๆ แต่ทำไมไม่ได้เจิดจรัสในองค์กรเลย อันนี้ผมก็ไม่ทราบได้นะครับเด้อ ที่เราทำหลายๆ คนน่ะ ที่กำลังพูดอยู่เนี่ยคือ เราจะหันกลับมาสนับสนุนนิวเจนที่เขาเป็นเด็กรุ่นใหม่ เพื่อที่จะให้เขาได้มีแสงมีที่ยืนแล้วให้มีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้น คำว่าสนับสนุนของพวกเราไม่ได้คำว่าจะไปทำเพลง จะไปดันเพลง ไปดันโน่นนี่นั่น ไม่มีใช่แบบนั้นครับ แค่เอามาชื่อมาพูดถึง พยายามที่จะดันพูดถึงให้น้องมีกระแสให้เป็นคนที่รู้จัก หลายๆ คนอ่านผ่านมาแล้ว หลายๆ คนเห็นแล้วใช่ไหมว่า คนที่เขาให้กำลังใจน้องฟ้าใส คลิปนี้คือ หลังจากเมื่อวานไปเยี่ยมวงหนึ่งที่มันแสดง คลิปนี้มาจาก คอมเมนต์นี้มาจากคลิปของน้องฟ้าใสทั้งนั้น เข้าไปดูอ่านดูได้ คลิปที่กอดกับพี่ออมแอมนั่นแหละครับ เข้าไปดูทุกคลิปที่มีมาของน้องฟ้าใส 2-3 วันคืนหลัง เข้าไปอ่านคอมเมนต์มา มีแต่ FC เขาให้กำลังใจทั้งนั้น จากช่องของน้องฟ้าใสลำเพลิน Official นะครับเด้อ ลำเพลินโชว์ บอครับ ลำเพลินโชว์ ลองเข้าไปดูของน้องฟ้าใสลำเพลินวัน Official หรือลำเพลินโชว์ เข้าไปดูได้เลย มีแต่ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งทั้งนั้นเข้ามาให้กำลังใจ พวกเจ้าอย่าพยายามดึงเด็กไว้ ทั้งๆ ที่น้องคนเนี้ยเขามีพรสวรรค์ แล้วก็มีพรแสวง ทั้งพ่อทั้งแม่ที่เข้ามาช่วยอุ้มชูเด็กคนนี้ ขออนุญาตเอ่ยชื่อน้องฟ้าใสนานหน่อยแล้วกันนะครับเรื่องไม่ได้ทำให้เสียหายหรอก น้องเขามีพรสวรรค์แล้วก็มีพรแสวงมีความสามารถ มันผิดตรงไหนที่กลุ่มก้อนของ FC สาวน้อยจะสนับสนุนเด็กคนนี้ไม่ได้ คำว่าปั่นของคุณมันปั่นคืออะไร ปั่นแล้วไม่ได้ทำให้เสียหาย มันไม่ดีกว่าเหรอ ถ้าเกิดเจ้าเชียร์น้อง รักน้อง รักในตัวศิลปิน เจ้าควรจะสนับสนุนด้วยซ้ำ ทำไม อยากถามทำไม มีคำถามขึ้นมาว่าทำไมเขาอยู่ในองค์กรสาวน้อยแล้วทำไมเขา ถึงไม่มีแสงไม่มีอะไรไหม พวกคุณก็รู้อยู่แก่ใจ รู้อยู่แก่ใจว่าเด็กทำไมเขาถึงไม่มีแสงขึ้นมา หรือไม่มีคนรู้จักมากขึ้น ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเพราะอะไรอย่าเสแสร้งที่จะถาม นั่นแหละครับ มันคือเหตุผลว่าทำไมถึงมีคำพูดที่ว่าพยายามเอาตัวเองออกมาจากจุดจุดนั้น เอาตัวเองออกมาจากจุดจุดนั้น เพื่อที่จะ ให้ตัวเอง มีตัวตน คำว่ามีตัวตนนั่นก็คือคำว่ามีตัวตนนั่นก็คือทำให้คนรู้จักทำให้ FC องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงรู้จัก ไม่ใช่ว่ามีตัวตนในฐานะที่ไปเป็น ตัวสำรองของคนอื่น ตัวสำรองของกลุ่มก้อนกลุ่มก้อนหนึ่ง เอาแบบนี้ดีกว่าออกมาเพื่อที่จะเป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น new gen แต่ละคนแต่ละท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องฟ้าใสน้องเนเน่ครูพึ่ง ใครก็ตาม ดูกรณีตัวอย่างน้องฟ้าใสเป็นตัวอย่าง เขาตัดสินใจที่จะเดินเข้ามาในองค์กรสาวน้อยก็เพื่อที่อยากเป็นเหมือนอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเราทุกคนนั่นแหละครับ แต่เอาไปเอามา แทนที่เราจะโฟกัสตามแนวทางที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเราเดิน กลับตอนเนี้ยกลับทิ้งไปกลับไม่โฟกัสตรงนั้น ไม่รู้ว่าหลงทางไปไหนนั่นแหละครับคำว่าหลงทาง ตัวอย่างก็มีให้เห็นอุ๋งอิ๋งเขาทำไว้ดีมาก แล้วก็ยังดีตลอดแล้วก็ยังดีต่อไป เขาไม่เคยมีอะไรเสียหายพ่อฮักแม่ฮักทุกคนรักอีหลามากนั่นแหละทำไมเขาถึงปกป้องคนเด็กคนนี้จัง ก็เพราะเขาตัวทำตัวน่ารักแบบนี้แหละ นั่นแหละครับ new gen ทุกคนวัยเท่านี้วัย16 17 18เท่าอายุไล่ๆกันกับอีหลา ทำได้ทุกคนสามารถทำได้ทุกคนแล้ว FC องค์กรสาวน้อย ผมเชื่อว่าสนับสนุนแน่นอน อาจจะมีไม่กี่คนหรอกครับ อาจจะมีไม่กี่คนนั่นก็คือเขายังรับไม่ได้ เพราะเคยไปอยู่กับกลุ่มก้อนกลุ่มก้อนหนึ่งมา ถ้าเกิดออกมาเขาอาจจะยังไม่ไว้ใจเท่าไหร่ เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือทำให้เขาเชื่อใจและไว้ใจ ไม่ได้บอกว่าให้เด็กทะเลาะกัน ไม่ได้บอกว่าให้เด็กเลิกกันคบกันเลิกคบกันนะครับ ผมแค่บอกว่าให้เด็กนั้นออกมาจากพ่อฮักแม่ฮักและ FC ที่มันไม่หวังดีต่อศิลปิน ผมไม่ได้บอกให้เด็กทะเลาะกัน ผมเชื่อว่ามันมี แล้วมันก็มีจริงๆ ไอ้พวกขี้กระตือกพวกเนี้ย พวกสัมภเวสีเพื่อที่จะมาทำลายองค์กร เพื่อที่จะมาครอบงำองค์กร ครอบงำตัวศิลปิน ถามว่าทำได้ไหม มันก็ทำไม่ได้หรอก แต่มันพยายามที่จะทำ มันพยายามที่จะทำมาครอบงำครอบครองศิลปิน ถามว่าเจ้ามีหลักฐานไหม ผมไม่มีหลักฐานหรอก แต่หลายๆ คนก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันมีจริง มันมีทุกองค์กรแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นสาวน้อย ไม่ว่าจะเป็นหมอลำทุกคณะ มันมี FC ขี้กระตือกแบบนี้อยู่ทั้งสิ้น เรารู้อยู่แล้วว่ามันมี แต่เราไม่อยากให้มันเกิดกับองค์กรสาวน้อย วงอื่นเขาก็อาจจะเป็นการพูดการปกป้องอย่างอื่น อันนั้นผมไม่รู้ เพราะผมไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับองค์กรอื่น องค์กรสาวน้อยไม่จำเป็นแล้วก็ไม่สมควรที่จะมีนะครับ แค่เอาน้องหรือกลุ่มนิวเจนทุกคน หรือพ่อพ่อแม่แม่ของเด็กนิวเจนนี่แหละครับ ผมเชื่อว่าอยากให้ลูกได้ดีทุกคน อยากให้ลูกเป็นเหมือนอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งทุกคน ลองเปิดใจมาหาสิครับ ลองเปิดใจดูน้องฟ้าใสเป็นตัวอย่าง ค่อยๆ ทำ เราไม่ได้บอกให้เลิกกัน เลิกคบกันเป็นเพื่อนนะครับ ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน คุยกันทักทายกันได้ แต่ที่บอกให้ทำเหมือนน้องฟ้าใสกะคือว่า คุณจะมีตัวตนแล้วกลุ่มก้อนกลุ่ม FC ของสาวน้อย กลุ่มหนึ่งเลยล่ะ กลุ่มใหญ่เลยล่ะ จะเข้ามาคอยซัพพอร์ต เข้ามาช่วยเชียร์ช่วยดัน ผมเชื่อแบบนั้นแน่นอน เพราะผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์น้องฟ้าใส มันมีแต่กลุ่มก้อนของ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งทั้งสิ้น FC อุ๋งอิ๋ง FC ป๋อมแปมเข้ามาให้กำลังใจ เข้ามากดติดตามช่วยมา จนยอดวิวก็เพิ่ม ผู้ติดตามก็เพิ่ม ผมเชื่อว่านิวเจนหลายๆ คนไปได้ไกลแน่นอนนะครับเด้อ ผมไม่รู้ว่าโพสต์นี้ผู้บริหารเขาเห็นแล้วเขาจะว่าอย่างผมบอก แต่ผมพูดออกจากใจว่าเด็กนิวเจนเขาคนมีของ เขาสมควรที่จะไปได้ไกลกว่านี้ ถ้าเกิด FC สาวน้อยช่วยกันผลักดัน ช่วยกันเชียร์ ไปได้ไกลแน่นอนครับ ดีกว่าจะไปอยู่ในตม เพชรมีอยู่ในมือแล้ว กลับมีกลุ่มคนหนึ่งยัดเข้าไปในตม แล้วก็ปิดแสงเขาไว้ เราเห็นอยู่แล้วว่ามันมีเพชรอยู่ในตม เราก็ไปแค่เอามือเนี่ยไปล้วงขึ้นมา เอามาล้างแล้วทำการเจียระไนใหม่ ขัดเงาใหม่ ใส่ครอบใส่แหวนใส่อะไรให้มันเรียบร้อย ให้มันสวยงาม ให้มันเป็นเพชรเม็ดใหม่แห่งองค์กรสาวน้อยนะครับเด้อ เห็นกรณีตัวอย่างอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่าง นั่นคือเพชรที่เลอค่า เราก็ต้องหาเพชรที่มาประดับ เราค่อยๆ ก้าวไปทีละก้าว เราอย่าก้าวทีละยาว อย่าก้าวยาว อย่าก้าวกระโดด อย่ากระโดด อย่าไปยาว มันจะเจ็บ ถ้ามันจะล้ม ล้มแล้วมันจะเจ็บ ค่อยๆ ก้าวไปทีละก้าวเล็กๆ อย่างมั่นคง พ่อๆ แม่ๆ องค์กรเนี่ยจะคอยซัพพอร์ต เชื่อผม เชื่อพวกเรา พวกเราคิดว่ามีศักยภาพมากพอที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งมีชื่อ เขาเรียกว่ามีคนรู้จักมากขึ้นนะครับมีคนรู้จักมากขึ้น เพราะมีองค์กร เป็นตัวช่วย แล้วยูทูบเบอร์หลาย ๆ ช่องเป็นคนคอยกระจายข่าว มีได้แน่นอนนะครับ เรื่องเสียหายจะไม่เกิดขึ้น เพราะอะไร ถ้าเกิดเข้าไปอยู่ในกลุ่มก้อนก้อนหนึ่งเขาหยุมอีกคนหนึ่งเราพลอยได้รับผลกระทบไปด้วย ได้รับผลกระทบแน่นอนครับ ถ้าเกิดไม่อยากเป็นแบบนั้น ค่อยๆถอยออกมาจากแม่ฮักกลุ่มนี้ เพราะผมคนหนึ่งแล้วครับ ที่จะไปหยุมแม่ฮักกลุ่มนี้แน่นอน หยุมแม่ฮักนะครับ ไม่ได้หยุมศิลปินไม่ได้หยุมเด็กคนไหนก็ตาม ผมหยุมแม่ฮักพวกนี้แน่นอนพวกขี่กระตือก FC พวกนี้ ผมหยุมแน่นอนนะครับ ค่อยๆถอยออกมา เราค่อยมาคุยกัน ถ้าเกิดไว้ใจหรือเชื่อใจ ทักหาใครก็ได้ ที่ติดต่อผมได้ หรือทักส่วนตัวมาหาผมก็ได้ เพราะผมมีทีมงานที่จะคอยผลักดันอยู่แล้วนะครับเด้อมีทีมงานที่จะคอยผลักดันและช่วยคอยช่วยเป็นกระบอกเสียงให้อยู่แล้วนะครับเด้อ ชื่อผมนี่เลยทักมาเลยตามนี้เลยครับ ชื่อ YouTube ผมชื่อนี้เลย ชื่อที่ติดต่อผม Facebook ผมก็ชื่อนี้เลย ทักมาได้เลย ผมยินดีตอบทุกคนทุกท่านนะครับเด้อขอบคุณและสำหรับกำลังใจทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ว่านิวเจนคนไหน จะได้ เอ่ยชื่อต่อไป โอเคนะครับ ขอบคุณครับ อันยอง